บ่ต้องได้ปรุงเลยครับ มา จัดไปเลย เลือดใหญ่ๆ สวัสดีครับ ปี้น้องอาทุกท่าน มาแล้วครับ วันนี้กับช่องสุพจน์ 3P Channel ครับผม มาเลยวันนี้ ก่อนอื่นนี่ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจผมครับ กับช่องสุพจน์ 3P นะครับ ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ ฝากกันเด้อ เดี๋ยวนี้มาเลยครับ มา กับเมนูน้ำเงี้ยวครับผม นี่ น้ำเงี้ยวลำปาง เต็มถาด มีแต่เลือดนะ มีไก่ มีหมูเลย <laughs> น้ำเงี้ยวเลือดครับวันนี้มา มีแคบหมูให้หน่อย เส้นอยู่ตางปื้น เส้นอยู่ตางปื้น เลือดเต็มถาดเลยวันนี้ มาครับ เนาะ น้ำตกไปลุ่มเลย นักลำอะ หาอย่างลำๆ มากินด้วยกันครับนี่ มา ก็ เลือดใหญ่ๆ บ่ต้องได้ปรุงเลยครับ มา จัดไปเลย มาเหมาะครับวันนี้ กับบรรยากาศแดดเปล่งๆ เลยเนาะ อื้อหือ บ่ต้องมีผักเลยครับ นี่เดี๋ยวหมด หมดหมด อื้อหือ นิดนิดพอได้ครับ อ่ะ ไป ไปซื้อจ้าไปหน่อย มีแต่เลือดอย่างเดียวเลย หมูมี ไก่มีหมด <laughs> อื้อหือ อันนี้นะครับ อุ่นๆ ฮ้อนๆ เลย ซื้อมาอุ่นหอมๆ เออ เหมาะ เลือดอย่างเดียวเลย ครับ สุดยอดครับ หาอย่างลำๆ มากินกันครับนี่ ลืมไอ้จมูกเลยนะ <laughs> ไม่ไหวแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ไป ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจผมด้วยครับเด้อ กับช่องสุพจน์ 3p Channel ครับ เป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปเนาะ แล้ววันนี้ก็น้ำเงี้ยว ขนมเส้นน้ำเงี้ยวลำปางครับ ปัดจะมีแต่เลือด <laughs> จัดไปเลยวันนี้ ไป เสร็จเรียบร้อยไปเลยดี ก็มีอย่างนะครับ ขอตัวก่อนเด้อ เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ